ประดับปะค้นหาทิศทางจะยำจะยืนจะเดินลงทิศลงทางแอบใครข่มใจข้างในยิ้มสู้ทุกอย่าง ไม่มีใครไม่แบ่งไม่ใช่ไม่เป็นทุกข์ ฉันสนุกกับสิ่งที่ฉันนั้นค้นหา จะเดินไปทางไหนจะเป็นอะไรในสายตาเพื่อฉันเป็นคนเลือกจะไขว่จะคว้า ความสุขนั้น และฉันมาในวันนี้ด้วยหัวใจ ที่เปลี่ยนไป เพื่อค้น ค้นอะไรที่ปลายฟ้า ห่างออกไป มีเมฆใส ลมปลิวไหว เวหาปักษาจะหันมายิ้มให้ไหม ในใจแบ่งปันเรื่องเดียวกับฉันไหม สุขเธอและเขาต่างกันกับฉันไหม ฉันอยากรู้
ทางหลักเป็นวิทยากรครับ เป็นเป็นอาจารย์สอนหลักสูตรต่างๆ
เห็นด้วยตาครับ กลุ่มที่เป็นผลไม้อินเตอร์นะครับ ตอนจบเขายกมือยกไม้แบบเขาบ้างพี่หน้าเฮ่บ้างนะครับ
อีกคนหนึ่งที่แบบเป็นจุดเด่น เป็น motivational trainer เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับพนักงานในองค์กรต่างๆในงานราชการรวมถึงนักเรียนนักศึกษา เวลาไปสอนจะมีโน้ตบุ๊กมี Pointer มีโปรเจคเตอร์แล้วก็มีกล้อง เวลาให้เขาเขาทำเวิร์กช็อปเราหยิบกล้องมาถ่ายคนชอบถ่ายรูปครับเป็นคนที่มีกล้องแล้วก็ชอบถ่ายรูปเก็บภาพความทรงจำตัวเองดีๆมากๆแล้วจริงๆแล้วบริษัทต่างๆหรือหน่วยงานต่างๆเวลาเขาจัด outing หรือจัดฝึกอบรมก็จะอยู่ในกรุงเทพไม่เกินสองร้อยกิโลจากกรุงเทพโดยประมาณหัวหินชะอำนครนายกปราจีนบุรีพัทยาชลบุรีเป็นจังหวัดที่ไปบ่อยมากใน บ้านเรามีการเดินทางไปไหนผมไปมาครบ ทุกอย่างรถไฟขับรถไปเอง รถ บัส ทุกอย่างครับบินไปรวมถึง ตั้งเป้าหมายว่าจะปั่นจักรยานไปจังหวัดเชียงใหม่เร็วๆนี้ จังหวัดตากแล้วเลี้ยวซ้ายไปจังหวัดเชียงใหม่ไปลำปางแล้วก็เชียงใหม่ครับแต่ถ้าเลี้ยวขวาไปกำแพงเพชรซึ่งเราไม่ได้ไปทางนั้นอยู่แล้วเห็นป้ายกำแพงเพชรทุกครั้งที่ขึ้นจังหวัดเชียงใหม่แต่ไม่เคยไปเลยไม่เคยรู้จักกำแพงเพชรรู้จักแต่ชื่ออย่างเดียวครับ
เมืองนครชุม อาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองสูงสุดในอดีต เคยเป็นเมืองลูกหลวงแห่งราชอาณาจักรสุโขทัย เจริญรุ่งเรืองอยู่ประมาณ สองร้อย ปี กลายเป็นเมืองร้าง ถูกลดขั้นเป็นตำบลเล็กๆ ตำบลหนึ่งในเมืองกำแพงเพชร
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยายครับสวัสดีครับ
นับวันความเจริญของเมืองใหญ่ก็ดูดคนวัยหนุ่มสาว ลูกหลานย้ายถิ่นฐานเข้าไปทำงานในเมือง ทิ้งไว้แต่คนรุ่นเก่าๆ ที่บ้างก็ออกมานั่งล้อมวงสนทนา กินเมี่ยงกินหมาก และตกเย็น ก็ปิดบ้านเงียบเชียบ
จากตลาดย้อนยุคนครชุมไหมครับ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักใช่ไหมครับเคยไปตลาดนครชุมไหมครับ
ไม่เคยไป
ไม่เคยไปเลยครับ
ไปที่อยู่แค่นี้เอง
มีอะไรน่าเที่ยวครับ
อ๋อไอ้ไปเที่ยวมันก็เลยไปเที่ยวไปธุระไปอะไร
อ๋อครับ
เคยครับ
เคยไปมันมีอะไรน่าเที่ยวพี่ชอบอะไรมัน
เป็นบ้านสมัยโบราณอยู่
เอาไปบ้านโบราณอยู่
ชอบสถานที่
สถานที่ไปบ่อยไหมครับ
ก็ไม่ค่อยบ่อย
ไม่ค่อยบ่อย
ส่วนมากก็มีจะมีอาหารแบบว่าพื้นบ้านอะไร
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นแบบทำย้อนโบราณอย่างใส่กระทงอะไรแบบใส่ใบตองอะไรเงี้ย
จุดเด่นเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ไม่เคยได้ไปเลยครับ
อ๋อไม่เคยไปเลยครับแต่รู้จัก
รู้จัก
แต่ไม่เคยไปโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ชาวบ้านนครชุมกลุ่มหนึ่งที่อยากจะฟื้นคืนชีวิตอันสดใสกลับมาให้กับตลาดนครชุม จึงชักชวนกันจัดตลาดย้อนยุคที่ดำเนินการโดยชุมชน เป็นตลาดที่เปิดเฉพาะช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์แรกของเดือน ประตูบ้านที่เคยปิดมาแรมปี วันนี้จึงได้ถูกเปิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ลองทุกร้านเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้ต้องใส่ถุงหรือใส่จานครับ
ใส่จานก็ได้ใส่ถุงก็ได้ค่ะแล้วแต่ลูกถนัดนะคะ
โอเค
คำถามว่าเหรอ หน้ากล้องส่อง <laughs> ที่จริงมีสี่สาว
สามสาว อืม
คุณพ่อมีลูกเก้าคนแล้วก็พวกเราเป็นผู้หญิงสี่คน
ครับ
เวลามานะ พวกแม่ค้าบางคนเขาบอกเจ้าของตลาดย้อนยุคมาแล้ว
ครับ
คือเขาแซวป้านะพวกเด็กๆที่เขาขายของกันนะ
อ๋อเห็นเลยใช่ไหมครับ
ก็เลยบอกว่าไม่รู้เป็นไรพอถึงนั้นอยากมา
ครับ
พอมาแล้วนะไอ้ที่เคยปวดขาเคยเจ็บ
อืม
เคยคันตรงนู้นตรงนี้ไม่มีแล้วน่ะเพราะเราเลยได้ทำอะไรต่ออะไร
ไหนเลย
work อยู่ตลอดเวลา
เราสนุกด้วย ไม่เป็นไรครับ
บวชพระอะไรเนี่ยเขาจะจ้าง
ให้พรเราก็
แล้วก็มีส้มโอมีกล้วยไข่มีขนมเนี่ย
ครับ ลูกโยน
ลูกขนมลูกโยน
ผมเป็นหนึ่งในนั้นที่ที่ชอบอะไรที่แบบโบราณที่เขาว่าเฮ้ยที่นี่เก่านะเออที่นี่น่าสนใจนะที่นี่มีมีถนนคนเดินนะที่นี่มีตึกเก่าๆมาถ่ายรูปสวยนะอยากเห็นครับ
สุขจากการที่เราได้ขายของใช่ไหมคะพอขายมีรายได้เข้ามาปุ๊บก็ทำให้มีรายได้เข้ามาในชุมชนแล้วเกิดการอยากจะขายทำให้ดีที่สุดคือคือขายของใช่ไหมคะคือใส่ใจลงไปจะทำยังไงให้ลูกค้าเข้ามาหาเราเยอะๆมากๆแล้วก็มีจัดกลุ่มคณะกรรมการมาคุยกันเราจะไม่ให้ใช้พวกภาชนะพลาสติกโฟมอะไรเงี้ยเราจะใช้ใบตองอุปชนะที่หาซื้อได้ในนครชุมใบตองนี่ถูกกว่าโฟมนะคะแต่คือถามว่า ใบตองเนี่ยมันจะต้องเสียเวลาในการที่จะต้องมาแม็กแต่แม่ค้าบางคนถ้าเกิดเขาทำอย่างนี้ปุ๊บเขาขายได้ เขาขายได้เขาก็จะทำอย่างนี้คือคนที่มากินมาอะไรเงี้ยเขาจะยึดติดกับใบตอง ก็อยากให้ให้ใช้ใบตองให้มาก
ไม่ใช่ได้ที่เงินทองเยอะค่ะ คือได้เผยแพร่อาหารที่ว่าเกือบจะไม่มีคนสืบทอด พอได้ขายแล้วนะคะ ก็เออขายได้ ขายได้พอได้แต่งตัวสวย เดือนหนึ่งนะคะ เป็นก้นครัวอยู่บ้านที่นี่มาแต่งตัวย้อนยุค ก็มีความสุขตรงนี้ค่ะ ตรงที่ได้แต่งตัว บางคนเนี่ยใส่ใส่ผ้าใหม่ทุกเดือน เพราะว่าทำให้เราสบายใจไงคะ ได้เผยแพร่ จริงๆ คนมาครั้งแรกๆนี้ก็จะห้าสิบอัพแต่ไม่ค่อยได้ไปเผยแพร่แล้วล่ะทำไม่ไหว ถ้าสิบแปดอัพนี่เขาเขาตื่นเต้น ถ้าเห็นเราห่อขนมเขาช่วยห่อ ขอห่อได้ไหมป้า หรือว่าอันนี้ทำยังไง ถ้านัดเขาเดือนหน้ามาอีกสิลูก เดือนหน้าจะทำเนี่ยเขามานะคะ คืออยากอยากจะให้คนที่ คิดว่าของเก่าที่มันใกล้ตายอ่ะ มันมันความจริงมันมีคุณค่า อยากให้เขาคิดแบบนั้น คนคนอย่างนั้นก็กำลังเป็นนักศึกษาหรือเริ่มทำงานมาเที่ยวอะนะคะ จะได้นำไปเผยแพร่ คนพวกนี้แหละกำลังรักสนุก เดี๋ยวมาแล้วก็ถ้าดีก็มาอีก อย่างเงี้ยค่ะ
ความสุขของผมเวลาไปเที่ยวทุกที่คือเราได้ไปเจอบรรยากาศได้ไปเจอแบบนั่งนิ่งๆแล้วได้เห็นคนผ่านไปผ่านมาแล้วเขายิ้มให้เรา ความสุขคือแบบได้ไปกินอาหารอร่อยๆซึ่งเป็นดั้งเดิมของพื้นที่นั้นๆได้เห็นรอยยิ้มของพ่อค้าแม่ค้าซึ่งผมเชื่อว่ามันเป็นประเพณีหรือมันเป็นเอกลักษณ์ของทุกชุมชนในพื้นที่นั้นๆที่เขาทำขึ้นมาครับ แล้วมันมีความสุขจริงๆ
ตอนแรก เอ่อ มาตรฐานเราวางไว้ดี
ครับ
แต่ตอนนี้พอเราอยากได้ร้านให้มันคึกคักขึ้น ระเบียบมันอาจจะลดลงไปนิดนึง
ผมว่ามันเหมือนทุกที่ครับถ้าคุณพูดมาคือพอเราเริ่มโตขึ้นมีร้านเริ่มเยอะขึ้น
ค่ะ อืม
บางอย่างมันจะเริ่มหายไปแล้วอยู่ที่ว่าเราจะคุมยังไงหรือต้องอยู่ที่เราวางว่า
อืม อืม หาต้องคุม
คนเข้ามาปุ๊บต้องตามเราเหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ยหรือเราจะตามเขานั่นแหละครับเหมือนนักท่องเที่ยวเราทำเพื่อเอาใจนักท่องเที่ยวหรือ
ใช่ ค่ะ
ให้นักท่องเที่ยว มาทำตามเราแค่นั้นเอง
ถูกถูกถูกค่ะ
นะครับ
ถนนคนเดินตลาดน้ำตลาดโบราณ ผุดขึ้นมากมายเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดนักท่องเที่ยว ด้วยอาหารการกินท้องถิ่นบรรยากาศบ้านเก่า มีทั้งแบบนายทุนและแบบชุมชนรวมตัวทำกันขึ้นมา แม้ตลาดนครชุมจะเริ่มต้นจากความฝันอันสวยงามของชุมชน แต่เมื่อมีการรวมตัวของคนมากขึ้น ความต้องการที่แตกต่างกันทำให้เราต้องมองย้อนกลับไปหาจุดเริ่มต้นใหม่ ซึ่งวันนี้ก็คือวันที่แม่ค้า ชาวบ้านนครชุม และเจ้าหน้าที่เทศบาล ยอมนั่งลงเพื่อร่ำเรียนวิชาการตลาดย้อนยุค
สามารถคุยตอบโต้ผมได้นะครับสามารถยกมือถามได้ทุกๆเรื่องที่มันไม่เข้าใจประเด็นไหนอะไรนะครับเรามาแชร์กันวันนี้ไม่ใช่เป็นการสอนนะ ไม่มีคุณครูตีไม่มีการมายืนหน้าหน้าชั้นเรียนเด็ดขาดนะครับแบ่งเป็น สี่กลุ่ม เล็กๆในการทำเวิร์กช็อปกันดีกว่านะครับเอาง่ายๆก่อน หมายถึงราคา ถูกไหมครับหมายถึงเศรษฐกิจหมายถึงสิ่งที่คุณอยากได้หมายถึงตัวเลขที่ทุกคนอยากได้ด้วยนะครับ เราลองมาดูครับว่าสถานที่เรามีจุดเด่นยังไงบ้างมีอุปสรรคยังไงเราคิดว่าเราจะทำให้ตลาดนครชุมเป็นอย่างไรในอนาคตดีกว่านะครับลองคิดดูครับ โปรโมชั่นลองคิดดูว่าสินค้าที่เรามีอยู่ในพื้นที่เราเนี่ยนะครับทุกๆอย่างที่เขาขายกันโดยทั่วไปนะครับหรือยกตัวอย่างที่มีอยู่ณตอนนี้ก็ได้ว่าเฮ้ยเราควรจะทำโปรโมชั่นจัดยังไงให้คนเขาดึงดูดให้คนเขาสนใจซื้อ เรามาดูเรื่องของสินค้าในนครชุมเรา จุดเด่นของสินค้าเราพอที่จะขายได้ไหมคิดว่ามันควรจะมีอะไรเพิ่มเติมอะไร ทุกๆอย่างนะครับผมไม่รวมถึงการแต่งกายของคนด้วยทั้งหมดนี้ทั้งสี่หัวข้อเราไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเรามาช่วยกันคิด อ่ะอีกหนึ่งนาทีนะครับเดี๋ยวขอตัวแทนหนึ่งคนด้วยนะครับผมจะไล่มาตามหัวข้อเลยนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแจกให้แต่ละกลุ่มนะครับเดี๋ยวพอกลุ่มไหน พูดนะครับคนที่นั่งฟังเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมสามารถเขียนเพิ่มเติมลงไปได้ในหัวข้อที่เพื่อนกำลัง present อยู่อ่ะนะครับกลุ่มแรกก่อนนะครับ
อันนี้คิดมาจากการขายก๋วยเตี๋ยวหนึ่งร้อยชามต่อหนึ่งวัน
ครับ
คิดได้ขั้นต่ำนะครับก็จะได้ประมาณนี้มีก๋วยเตี๋ยวขายแล้วก็ควรจะมีน้ำดื่มด้วยถ้ารวมสองรายการแล้วเนี่ยมันจะเป็น
ตัวเลขนี้คือ สี่แปดห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ครับ
อันนี้เป็นภาพรวมถ้าหากว่าคิดถึงว่าจำนวนร้านค้าในนครชุมเนี่ยที่มีการค้าขายในลักษณะนี้จำนวนแปดสิบล้านมันก็จะเป็นยอดเงินถึงปีละสิบหกล้านบาท แต่ด้วยความจริงแล้วมันไม่ใช่เพราะว่า กิจการอื่นๆซึ่งซึ่งขายของที่ใหญ่กว่า ก็มีต้นทุนสูงกว่าแล้วก็มีกำไรมากกว่านะครับอันนี้เป็นการประเมินการขั้นต่ำที่สุด
ขอให้กลุ่มแรกก่อนนะครับ ผมถามก่อนแล้วกันครับคิดว่าตัวเลขนี้ที่ตั้งเป้าไว้เศรษฐกิจในชุมชนเราคิดว่าเพียงพอไหมครับ
ถ้าต่อเจ้าพอแต่ถ้าในชุมชนอาจจะไม่พอ
ครับ ไม่พอถูกไหมครับที่ตัวเลขทั้งสองอย่างเนี่ยถ้าทั้งแปดสิบเจ้าเพียงพอตัวเลขมวลรวมต้องเพียงพอนะมันต้องเท่ากันไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้ทุกคนให้แต่ละกลุ่มสามกลุ่มเขียนตัวเลขที่คิดว่าพอให้ผมหน่อย
อ่า
ที่ตั้งของตลาดย้อนยุคที่เราทำมาหากินกันในแต่ละเดือน ก็อยู่ในบริเวณชุมชนค่ะ การเดินทางไปมาสะดวกค่ะ มีความรุ่งเรืองมาก่อน เป็นตลาดที่มีคนเดินมากค่ะ มีลำคลองสวนหมากไหลผ่านนะคะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราอาจจะทำเป็นตลาดน้ำก็ได้ค่ะ ประการต่อไปก็คืออยู่ใกล้กับถนนพหลโยธิน ถ้าหากว่า เรามีป้ายใหญ่ๆบอกนะคะว่าเชิญแวะชมตลาดย้อนยุคเพื่อที่จะให้คนไปมาเนี่ยผ่านว่าอ๋อเขามีตลาดย้อนยุคกันน่าแวะนะ ปัญหาและอุปสรรคนะคะ แม่ค้าต้องอาศัยความร่วมมือจากเทศบาล และประการต่อมาคือแม่ค้ามีความรู้ในเรื่องชุมชนน้อย ก็อยากจะให้มี การอบรมในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ข้อต่อไปก็คือเขาบอกว่ายังใช้ภาชนะที่ยังไม่เหมาะสมกับเอกลักษณ์ของตลาดย้อนยุคค่ะ อยากได้ศูนย์การเรียนรู้ที่ตลาดย้อนยุคให้มั่นคงให้แข็งแรง ให้เป็นที่น่าเลื่อมใสน่าศรัทธาที่จะเข้าไปนะคะ อยากจะมีการจัดมัคคุเทศก์
ดีครับผมว่าอยู่ในเรื่องเลยอันนี้อยู่ในเรื่องเลย
นะคะ
กลุ่มสองพูดเรื่องของสถานที่ครับถามว่าดีไหมผมตอบเลยว่าใช้ได้นะครับถ้าเราดึงสามารถดึงศักยภาพหรือจุดเด่นของพื้นที่เราออกมาใช้ได้มันทำให้การขายของเราง่ายขึ้นถูกป่ะการตั้งโปรโมชั่นง่ายขึ้นราคาก็เพิ่มขึ้นตามสำคัญนะครับโอเคขอเชิญกบมือให้กลุ่มสองก่อนนะครับแล้วขอเชิญกลุ่มสามด้วยนะครับ
สินค้าของเราก็คือเราขายพวก อาหารการกิน โบราณสถาน โดยเฉพาะตลาดย้อนยุคของเราที่เราขายนะตลาดย้อนยุคก็จะมีอาหารที่เป็นอาหารของเอกลักษณ์ของเรา พวกเมี่ยง พวกข้าวตอกอะไรเนี่ยเป็นอาหารที่ขายได้ทุกวัน ขนมจีบนี่ของเราเป็นขนมจีบที่ทำจากแป้งข้าวเจ้านะคะ แตกต่างจากที่อื่น โบราณสถานที่มีเรื่องมีเรื่องเล่าความเป็นมาเป็นไป อย่างเช่นบ้านพ่อโป้หรือคลองสวนหมากนะคะเราก็มีตำนานที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาตรงนี้ สิ่งที่เราต้องการคือการ พัฒนาคุณภาพสินค้าที่เรามีให้มีอายุได้นานอย่างข้าวตอกเนี่ยปกติแล้วจะมีอายุแค่สามวันสี่วันใช่ไหมคะเราก็อยากจะให้พัฒนามีการแบบอายุได้สักสิบห้าวันขึ้นไปเพื่อนักท่องเที่ยวจะได้ไปฝากเขาได้ไกลๆเป้าหมายของเราคือต้องการให้มีนักท่องเที่ยว เพิ่มมากขึ้นจากสิ่งที่เราจะต้องทำคือพามาทำกิจ